ไหนมาเปิดดูสิฮะโหว้าว
โอ้ใครตดเนี่ย
คริสดูสิจ้า อยู่แล้ว
เรียบร้อย กินเลยหิวอ่ะคือเล่นนานอ่ะ นานหิวนมเลย หิวนมหนูหิวนม อ๋อโฆษณาลูกโฆษณาหน่อยเอา เอาไม่ได้โฆษณาได้ล่ะ
ดูแล้วดู
นั่นไง ไม่ได้โฆษณา โทรศัพท์ปล่อยโฆษณาไว้ที่ห้องรถอีกหน่อยสองคน ตอนนี้เริ่มรู้จักเลยว่าโฆษณาอยู่เห็นไหม
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ของอร่อยจ้าของอร่อย
นะคะคุณลูกขา
คริสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ยีราฟเหรอลูก ยีราฟเล่นน้ำอย่านะ
นี่ จะทำอะไรนะหนูจะต้องใส่แว่นว่ายน้ำก่อนนะ
ใส่แว่นก่อน เห็นไหมว่ายน้ำต้องใส่แว่นก่อนนะ
แล้วก็ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย
ให้ใส่เสื้อชูชีพด้วย
เข้าใจไหมหนูจะได้ไม่จมน้ำไงล่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
และสิ่งสุดท้ายห้ามว่ายน้ำถ้าไม่มีพ่อกับแม่เข้าใจไหมจ๊ะเย้
ใส่เสื้อชูชีพ อ่านั่นเห็นไหม ห้ามว่ายน้ำถ้าไม่มีพ่อกับแม่เข้าใจไหมเฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวยายพาไปเล่นน้ำเอ้ย หนูต้องใส่เสื้ออย่างเงี้ยลูกเห็นไหม
ไปเล่นเกมกัน
อ่ะ เฮ้ยโยนโยนลูกโยนได้ไหม เอามันไม่มีอ่ะลูกมันไม่มีอะไรในสูตรเลย
ไม่
เออเออ
เป็นใจ
เออเป็นไร
เย็น
อ๋ออ๋อ
ให้กินไหม
อ๋อไอศครีมหน่อย
ก็ว่าครีม
ไอศครีม ดูดูดูคนเอาคนดูซื้อไอศครีมอะไรไหนซื้อหน่อยลูกเอาซื้อหน่อยซื้อยังไง ซื้อไอศครีมหน่อยพนาเฮ็ดจังสิล่ะ ไอศครีม พี่จ๋าเฮ้ยนั่งพับเพียบเอ้นั่งพับเพียบเอ้แต่ว่ายายโน่นนั่งพับเพียบยายต้องจับเขา นี่อ่ะกราบพระก่อนลูกกราบพระนะ กราบพระนะคะเอามือสวยๆ อ่ะกราบเอามือวางชึบเอาขึ้น อ่ะกราบเอามือวางอ่ะชึบเอากราบครั้งที่สามกราบ อ่ะขอบคุณค่ะก้มหัวด้วยขอบคุณค่ะก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยเอออย่างนั้นแหละเอ้ย น้องเพชรเก่งจังเลยน้องเพชรเก่งแล้ว เอาเอาพี่พลอยจะทำไหมลูก ทำไหม พี่พลอย เออดีค่ะพี่พลอยดีค่ะบอกว่าพี่พลอยดีค่ะ เอา ดิ้ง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  หนูกิ๊บอยู่ไหนเมื่อกี้นี่ลูกกิ๊บให้ยายหน่อย อืม ไงสวยไหมคะ สวยไหมคะหนูสวยไหมคะ หนูสวยนะคะ หนูสวยอยู่ค่ะ อืมอืมอืมอาทิตย์ก่อน ระวังคุณยายนะลูกคุณยายข้ามถนน ระวังอย่าชน
โอ้ขอบใจมากนะ
เก่งมากเห็นไหมขี่จักรยาน อ้าว อ้าว เอา เอา เอาแม่ยาย ก็ไปนั่งที่สูงแท้
แม่ไม่ปวด
แม่พ่อย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณขอบคุณคุณยายก่อนขอบคุณคุณยายก่อนเดี๋ยวยายจะยายยายจะไปล้าง นั่นแหละยายจะให้หนูดู ยายจะไปกินข้าวก่อนขอบคุณข้าก่อนอะขอบคุณค่าที่สวยลูกไหนหนูทำยังไงทำมือสวยๆค่ะ อ่ะขอบคุณสวยๆแล้วก้มหัวด้วยอ่ะก้มหัวด้วยไม่ใช่อย่างนั้นเงยหน้า <laughs> อันนี้คอค่ะคอ เออคอเนี่ยเนี่ยทำอย่างนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะทำอย่างนี้ทำด้วยลูกทำสิขอบคุณค่ะ อ่าอ่ะทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เจ๋ง
ขอบคุณค่ะ เอ
แม่คะ
อเก่งมากอ่ะน้องเพชรทำสิลูกน้องเพชรทำขอบคุณค่าสิลูกอ่ะขอบคุณค่าก่อนน้องเพชรขอบคุณค่าก่อนน้องเพชรขอบคุณค่าก่อนลูกอ่ะอ่ะขอบคุณสวยๆขอบคุณค่าสวยขอบคุณค่าก่อนลูกโน่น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 น้องคุณค่าสวยขอบคุณค่าสวยจ้ะขอบคุณค่ะทำเหมือนพี่พลอยนะลูกอ่ะหนึ่งชองหนึ่งชอง อ้าวอร่อย อร่อยได้ไหมสักหน่อยหนึ่ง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 ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าขอบคุณค่ะ อ่า เก่งมากขอบคุณนะคะ นี่คุณยาย เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยพี่พลอยปรบมือให้ตัวเองหน่อยลูกปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะโอ้ยดูจังเลยขอบคุณให้ตัวเองหน่อยค่ะขอบปรบมือ
อะไร
อ่าหน่อย
ลูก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 สิ ลูกคน
อ่าหน่อยอ่าหน่อยกำลังดูเขาเอ่อเป็นคุณหมอกำลังเล่นแบบแปรงฟันทำฟันอย่างเงี้ยปวดฟันมาแล้วลูกปวดฟันมาแล้ว
ไหนขอดู
อ๋อปวดฟันขอดูหน่อยเห็นไหมคุณหมอดู ดูหน่อยค่ะ
กินลูกอม
เขาสนใจเรื่องนี้แหละ
ไม่ดีนะ
นอนอยู่ตรงนี้นะยายจะปิดไลฟ์ละ ยายจะว้ายตกแล้วลูก เจ็บไหม
ช่วยดูให้หน่อย
เจ็บไหมคะเจ็บไหมคุณหมอ คุณหมอพลอย คุณหมอพลอย คุณหมอพลอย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 
กินลูกอมมาเหรอใช่
หมุยถอนฟัน กินลูกอมเหรอเห็นไหมถ้าใครกินลูกอมจะปวดฟันนะ
ตอนไหน
ห้ามกินนะ no no นะ no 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 นะ
แดง
จ๋า
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาวิ่งวิ่งเหรอเอาเขาวิ่งไล่กันเหรอวิ่งไล่หมอน่ะ เขาวิ่งไล่หมอวิ่ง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 
นะและอย่าทำให้คนอื่นกลัว
วิ่งไล่หมอ หมอวิ่งหนีไหม หมอวิ่งหนี